ครับสำหรับคลิปนี้ เราก็จะมา อัดจารบีของชุดคลัตช์ ทำไมต้องอัดจารบีก็เพราะว่าตรงเนี้ยจานเขาจะ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เขาจะต้องมีการอัดจารบีเพราะว่าถ้าเราไม่อัดอ่ะบูทข้างในอ่ะ จารบีบูทข้างในอ่ะเขาจะแห้ง พอเขาแห้งปุ๊บเหล็กกับเหล็กเขาสีกันนะครับ มันก็จะเกิดความเสียหายแล้วก็ มาถอด น็อตตัวเนี้ยเพื่ออัดจารบีกันมาดูวิธีการถอดแบบเครื่องมือแบบบ้านๆอีกครับ เนี่ยในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีประแจบล็อก หรือประแจปากตายที่จะถอด ชุดน็อตตัวนี้ครับผม ผมก็จะใช้อย่างนี้ครับผม ใช้แผ่นเหล็กเศษแผ่นเหล็กนี่แหละครับ มาเจียให้เป็นร่องให้เท่ากับชุดหัวน็อตนี้พอดี มาตัดให้เป็นร่องพอตัดเป็นร่องปุ๊บเราก็ จำลองว่าตัวนี้คือเป็นประแจ สวมเข้าไปเลยครับเนี่ยครับ ตัดให้พอดี ให้พอดีกับหัวน็อตเนี่ยครับ แล้วเราก็ ใช้ตัวนี้หมุนอันนี้คือผม ได้ตอกหมุนออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วนี่ผมก็มาประกอบใหม่ ต้องขอโทษนะครับเดี๋ยวถ้าทำคนเดียวเพื่อนๆต้องทำแบบนี้ครับในกรณีที่ไม่มีประแจก็ต้องใช้แบบ DIY เอาแบบนี้ใช้แผ่นเหล็กมาตัดอย่างนี้แล้วก็ แทนเป็นประแจลงไปเพราะประแจเบอร์ใหญ่อย่างเงี้ยเราไปหาซื้อลำบาก จะซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะนานๆทีจะใช้ทีเราก็ต้อง DIY แบบนี้เอา เดี๋ยวผมจะใช้ เท้าเหยียบนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ วิธีการถอดเราก็ต้องทำอย่างนี้ครับผม เนี่ยครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวเราต้องอย่างนี้ครับผมแล้วเราก็ใช้ค้อนเนี่ย ตีออก เท้าเนี่ยเราต้องเหยียบกดไว้นะครับหยดกดให้สปริงเขากดลงไป เนี่ยแล้วเราก็ใช้ค้อนตีออก ตีไปเนี่ยถ้าออกก็คือ ทวนเข็มนาฬิกาครับ เนี่ยถ้าออกก็ต้องตีทวนเข็มนาฬิกาถ้าออกอันนี้คือผมได้ถอดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เนี่ย นี่ครับ แล้วก็ อย่างนี้ครับ เอาเท้าเราเนี่ยเหยียบกดไว้ไม่งั้นเขาจะถอดไม่งั้นเขาจะเด้งขึ้นมาต้องเหยียบกดไว้ครับผม เนี่ยครับ แค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วครับแล้วเราก็ปล่อย เนี่ยครับ ง่ายๆด้วย เครื่องมือแบบบ้านๆหลังจากนี้เราก็ มาทำการ ถอดเนี่ยครับวิธีการถอดก็ถอดชุดนี้ออกมา ถอดชุดผ้าคลัตช์ออกมาเป่าลมทำความสะอาดดูว่าแผ่นผ้าคลัตช์หมดไหม ถ้าอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับแผ่นผ้าคลัตช์ พยายามตอนที่เรามาจับแผ่นผ้าคลัตช์นี่อย่าให้มือเลอะน้ำมันเลอะจาระบีนะครับ มือนี้ต้องสะอาดหน่อย ส่วนนี้ก็แยกไว้ เพราะผมได้เป่าลมทำความสะอาดแล้วเช็ดแล้วทำความสะอาด แล้วก็จาระบีสปริง เราถอดขึ้นมาเราก็ดูด้วยครับว่าสปริงเนี่ยตอนถอดขึ้นมาเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้เวลาประกอบก็เอาด้านนี้ลงล่างเหมือนเดิมอย่าไปสลับ ให้จำว่าด้านไหนคือด้านบนด้านล่าง แต่ถามว่าถ้าเราใส่ผิดมีผลไหมผมก็ไม่มั่นใจครับแต่ เน้นว่าตัวไหนอยู่เคยอยู่ข้างบนก็เอาไว้ข้างบนอย่าไปสลับตอนประกอบ โอเคนะครับนี่ก็ผมทำความสะอาดแล้ว แค่ผมมาทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าวิธีการถอดยังไง โอเคแยกออกไป ส่วนตัวนี้ ถอดยังไงมาดูกันครับ แล้วก็เนี่ยครับหมุนเลย หมุนขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็จะหลุด พอเขาหลุดนี่แหละครับส่วนตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องทาจาระบี เนี่ยพอทาจาระบีเสร็จปุ๊บเราก็เอา ตัวครอบเนี่ย ครอบเข้าไปเหมือนเดิม เพราะว่าทำไมเราถึงต้องทาจาระบีมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับ เวลาเขาขึ้นเขาก็จะขึ้นอย่างนี้เขาขึ้นแบบการหมุนครับผมเห็นไหมเนี่ยครับเขาขึ้นแบบการหมุน เนี่ยครับมันต้องมีการขึ้นการหมุน มันไม่ได้ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับเขาขึ้นหมุนเป็นแบบเกลียวลักษณะการลงก็ลงแบบเกลียวเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะหมุน ขึ้นเขาก็ขึ้นแบบหมุนถ้าเราไม่ทาจาระบีอ่ะ ตรงเนี้ยเหล็กกับเหล็กเขาก็จะเสียดสีกัน การขึ้นลงก็ไม่ดีครับเนี่ยแหละครับสาเหตุที่ทำไมต้อง รถสายพานต้อง รื้อชุดผ้าคลัตช์ออกมาทาจาระบี สำหรับ ชุดผ้าคลัตช์ของผมตัวเนี้ย จาระบีก็ยังไม่แห้งนะครับแต่ว่าผมก็จะ เช็ดแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็อัดจาระบีเข้าไปใหม่ เนี่ยครับเขาขึ้นเขาลงอย่างนี้ ถ้ามีจาระบีเขาก็จะลื่น ส่วนกิ๊บตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นสลักครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราก็ใช้ครีมปากแหลมเนี่ย ครีมปากแหลมเนี่ย คีบแล้วก็ดึงขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเอาเขาออกเขาจะมีอยู่3จุดครับผม1 2 3เขาจะมีรอบตัวเขาเนี่ย3จุด เดี๋ยวเราจะเอา เขาเรียกอะไร เหล็กล็อกตัวนี้ครับผม ผมขอใช้คำว่าลิ่มล็อกแล้วกัน ไม่รู้เขาเรียกว่ายังไง เราก็เอาเขาขึ้นมาอยู่ระหว่างกลางแล้วก็ใช้ครีมเนี่ยครับ คีบแล้วก็เอาออกมา เนี่ยครับคีบแล้วก็ออกมาแล้วก็ หมุนออกเลยครับ เนี่ยครับวิธีถอดง่ายๆ ผ้าเช็ดทำความสะอาด อย่าลืมนะครับตอนประกอบชุดชามชุดหน้าของชามตรงเนี้ยหน้าสัมผัสตรงเนี้ย ต้องแห้งสะอาดนะครับไม่ให้ติดจระบี ถ้าด้านในของเราเนี่ย ชุดเนี้ยโอบจระบี ชุดข้างในเนี่ยข้างใน พวกลูกปืนเนี่ยโอบจระบีแต่ว่า พอโอบเสร็จต้อง พอเราประกอบเสร็จด้านหน้าที่สัมผัสกับสายพานตรงเนี้ยต้องสะอาดครับผม ส่วนจาระบีก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไร เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลย สำหรับผมใช้แบบธรรมดาก็พอเพราะว่าผมถอด หรือออกมาทำความสะอาดแล้วก็ทาจาระบีบ่อยๆเพราะว่า กลัวว่าแผ่นเหล็กเขา จะสึก แต่จริงๆสัก นานๆทาทีก็ได้ครับก็แล้วแต่เพื่อนๆ เอาที่เพื่อนๆสะดวก แต่ว่าก็ควรดูแลรักษาเขามั่ง ไม่ต้องรอให้เขาพังครับผม ครับเนี่ยครับเพื่อนๆ จุดที่เราทาจาระบี แล้วทำไมจาระบีไม่เยิ้มออกมาใส่มาหาสายพานเพราะว่าเขามีโอลิง ไว้บล็อกหน้าบล็อกหลัง ไม่ให้ จาระบีที่เราทาเข้าไปเนี่ย เปื้อนเวลาผ้าจานเนี่ยหมุนเปื้อนมาโดนสายพานแล้วจะเกิดการฟรี เขาจะมีโอลิงบล็อกหน้าบล็อกหลังไว้ถ้าเพื่อนๆถอดก็ดูด้วยนะครับว่าโอลิงเขายังอยู่ไหม เนี่ยครับเห็นไหมครับโอลิงหัวท้าย เพื่อไม่ให้จระบี หลุดออกมา ครับพอเราทาจาระบีเสร็จปุ๊บก็เอาใส่ลงไปเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดตรงไหนที่มันเปื้อนมันเปิดเกินไปแล้วค่อยมาเช็ดออกตรงไหนที่เราไม่ต้องการให้เขาโดนจาระบี แล้วก็หมุนหาตรงเราใส่เข้าไปเนี่ยก็หมุนหาครับว่าสลักเขาอยู่ตรงไหน เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับร่องที่จะใส่สลัก เนี่ยครับเห็นไหมครับรูเนี่ยรูตรงเนี้ย ร่องที่เราจะใส่สลัก แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ เนี่ยเอาขึ้นมาไว้ตรงกลางแล้วจะใส่ง่าย ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยครับใส่สลักให้ครบ3จุด ใส่สลักให้ครบ3จุดแล้วก็ดูสังเกตว่าโอลิงเขายังอยู่ครบหัวท้าย ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ จระบีที่เขาโผล่มาตรงนี้ผมก็จะเปิดออกมาเช็ดออกก่อนครับผมเพราะว่า ผมใส่เยอะไปหน่อย เดี๋ยว พอเขาร้อนเขาจะเยิ้มออกมา เปิดออกมาเช็ดออกก่อน เพราะว่ามันหลุด ออกมาจาก ช่วงของโอลิง ก่อนเราประกอบแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตรงมุมตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลุดจากโอลิงแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะเยิ้มลงมาใส่สายพานอีก เดี๋ยวรถก็ฟรีวิ่งไม่ออกอีก ครับแล้วก็หมุนประกอบลงไปคืน เนี่ยครับเขาก็ไม่เยิ้มออกมาแล้วครับเนี่ย เพราะว่า เราเช็ดส่วนที่มันเกินออกไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้ ชุดสปริงเนี่ยครับกลับครอบเข้าไปเหมือนเดิมตามตำแหน่งเดิม แล้วก็ ประกอบ ครับก่อนประกอบเพื่อนๆก็ดูเหลี่ยมนี้ครับ ดูเหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยมตรงนี้ แล้วเวลาเอาลงก็ให้เหลี่ยมตรงเนี้ย เขาตรงกับเหลี่ยมข้างล่างเราจะได้ง่ายต่อการประกอบ ใส่ลงไปแล้วก็เล็งดูว่าให้เหลี่ยมตรงกัน ก็เหมือนเดิมครับผมเพื่อนๆใช้เท้าเลยครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับเราก็ใช้เท้าเหยียบอย่างนี้ครับผมถ้าทำคนเดียว เนี่ยครับ ใช้เท้าเหยียบไว้ แล้วก็ หมุนเนี่ยครับ เนี่ยครับแค่นี้ครับแค่นี้ก็อยู่แล้ว แล้วเราก็ใช้ประแจ DIY ของเราตัวเนี้ย อัดเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับประแจ DIY ของเรา หมุนได้เลยครับเนี่ย พอตึงมือแล้วเราก็ใช้ค้อน แล้วก็ใช้ค้อน เนี่ยครับพอตึงมือหน่อยหมุนตึงมือหน่อยแล้วก็ใช้ค้อน ตีเลยครับกะว่า ให้เพื่อนๆประมาณการเอาว่าเขาแน่นนะครับผม ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นครับกับการอัดจารบีชุดผ้าคลัตช์ กับเครื่องมือ DIY แบบบ้านๆ โอเคนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ